กุดจับ Queen of อุดรธานี ทะเลบัวแดง สถานที่ท่องเที่ยวอันงดงามแห่งบึงหนองหาน ที่ละลานตาเต็มไปด้วยดอกบัวแดง เบ่งบานเต็มผืนน้ำ โครงของชุดถูกออกแบบและตัดเย็บโดยคุณตั้ม อดีตผู้อำนวยการกองประกวดมิสแกรนด์นครนายก แต่วันนี้ได้ถูกนำมาออกแบบและตกแต่งเพิ่มเติมให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ออกแบบและตัดเย็บเพิ่มเติมโดย คุณราเชล ทิติพงศ์วัฒนสกุลทิพย์ มิสแกรนด์กุดจับ มิสแกรนด์กุมภวาปี อาทิตย์อัสดง ชุดได้รับแรงบันดาลใจจากแสงประกายของพระอาทิตย์ยามเช้าที่ตกกระทบบนผืนน้ำสาดสะท้อนเปล่งประกาย พระอาทิตย์คือสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่ในทุกๆเช้า และเหมียวเชื่อว่าวันที่สวยงามไม่ได้เดินมาหาคุณ ดังดวงอาทิตย์ที่ขึ้นใหม่ในทุกๆวัน ออกแบบและตัดเย็บโดยห้องเสื้อวาเลนติโน by นนทวัฒน์ มิสแกรนด์กุมภวาปี มิสแกรนด์กู่แก้ว The Beauty of the Sun แรงบันดาลใจจากเทพอพอลโล ซึ่งเป็นเทพแห่งดวงอาทิตย์ ผู้นำพาแสงสว่างมาให้กับโลก ตัวชุดเป็นสีเหลืองทองอร่าม สื่อถึงดวงอาทิตย์ในยามเช้า เปรียบเสมือนการเริ่มต้นใหม่ ออกแบบโดย เกรียงไกรวิเศษ ตัดเย็บโดย ห้องเสื้อเกรียงไกล มิสแกรนด์กู่แก้ว มิสแกรนด์ชัยวาน ชุดเรืองรองดั่งทองอุดรธานี ได้รับแรงบันดาลใจจากลวดลายของเครื่องปั้นดินเผาบ้านเชียง ลวดลายและสีสันมาจากอารยธรรม บ่งบอกถึงความรุ่งโรจน์ในอดีต ของอารยธรรมดินแดนอุดรธานี ออกแบบและตัดเย็บโดย ห้องเสื้อเกรซเม่ รามอินทรากม.8 มิสแกรนด์ชัยวาน มิสแกรนด์ทุ่งฝน Mirror Mirror กระจกวิเศษบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตภีกระจกทำหน้าที่ส่องฉาย ส่วนประกายของกระจกทำหน้าที่ส่องแสง เมื่อเราส่องกระจกแล้วมีความมั่นใจในตัวเอง เราก็จะเปล่งประกายเหมือนแสงสะท้อนจากกระจกนั่นเอง ออกแบบโดยณัฐพันธ์ ลักษณาวงศ์ตัดเย็บโดยห้องเสื้อ Simple Not Me Miss Grand ทุ่งฝน มิสแกรนด์กุดจับ มิสแกรนด์กุมภวาปี มิสแกรนด์กู่แก้ว มิสแกรนด์ไชยวาน มิสแกรนด์ทุ่งฝน มิสแกรนด์นายูง อารยธรรมแห่งอุดรธานี แรงบันดาลใจจากต้นรัง หรือต้นหัง อีกหนึ่งต้นไม้ประจำจังหวัดอุดรธานี ซึ่งมีเอกลักษณ์พิเศษ จึงได้นำสีดอกมาออกแบบชุดและลวดลายให้ต้นไม้และใบไม้แซมสีของดอกในลายปักชุดให้ผู้สวมใส่ได้เป็นเอกลักษณ์และโดดเด่นที่สุดในนามตัวแทนอุดรธานี ออกแบบและตัดเย็บโดยห้องเสื้อเกรซเม่ รามอินทรากม.8 มิสแกรนด์นายูง มิสแกรนด์น้ำโสม The Fire แรงบันดาลใจในการออกแบบและตัดเย็บชุดนี้มาจากเปลวเพลิงที่กำลังลุกโชน สว่างไสวและร้อนแรง เมื่อเยื้องย่างกรายไปทางใด เปรียบเสมือนเปลวไฟที่กำลังเคลื่อนไหวอย่างสง่างาม แต่ก็ยังแอบแฝงด้วยความร้อนแรงและดุดัน ออกแบบและตัดเย็บโดย ทิติ ชนะชัย ห้องเสื้อที่สิกูตู มิสแกรนด์น้ำโสม มิสแกรนด์โนนสะอาด The Power Fierce of Golden Queen พลังความศรัทธาของชาวจังหวัดอุดรธานีที่มีความศรัทธาต่อองค์ปู่ศรีสุโธ ย่าศรีปทุมมา ชุดราตรีสีทอง ปักด้วยคริสตัล ส่งเสริมให้ผู้สวมใส่สง่างาม ออกแบบโดยนัททีจันกระจ่าง ตัดเย็บโดยไอสไตล์สตูดิโอ มิสแกรนด์โนนสะอาด มิสแกรนด์บ้านดุง บ้านดุง เป็นอำเภอที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองคำชะโนด ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวข้องกับพญานาค จึงได้ออกแบบชุดราตรีที่มีสีเขียวถือเป็นพญานาคชั้นสูง หรือที่รู้จักกันดี คือ พระยาศรีสุโธนาคราช แห่งวังนาคินคำชะโนด ออกแบบโดย ลำดวนออร์แกไนเซอร์ ตัดเย็บโดยห้องเสื้อสุภศร by ป้อนคำ มิสแกรนด์บ้านดุง มิสแกรนด์บ้านผือ Path to Love Path to Love เส้นทางแห่งความรัก สีของชุดได้นำคริสตัลสีแดง เพื่อบ่งบอกถึงความรัก ความหลงใหล และมีชีวิตชีวา ซึ่งได้นำคริสตัลมาวางเป็นแนวตรง แนวเฉียง แนวบรรจบเปรียบเสมือนเส้นทางของความรัก ออกแบบโดย นรากรแสนสาระ ตัดเย็บโดยห้องเสื้อพัชระ มิสแกรนด์บ้านผือ มิสแกรนด์นายูง มิสแกรนด์น้ำโสม มิสแกรนด์โนนสะอาด มิสแกรนด์บ้านดุง มิสแกรนด์บ้านผือ มิสแกรนด์ประจักษ์ศิลปาคม แรงบันดาลใจจากทะเลบัวแดง ดอกบัวแดงสีชมพูในภาคอีสานของจังหวัดอุดรธานี หรือทะเลบัวแดง และเป็นสิ่งมหัศจรรย์อันดับที่ 4 ของโลก ชุดปักด้วยมืออย่างระมัดระวัง ด้วยลูกปัดแก้ว และคริสตัลชวาลอฟสกี้ สีชมพู แสดงถึงความเป็นสตรี และการเริ่มต้นใหม่นั่นเอง ออกแบบโดยคุณยานาทิพย์สุริยเดช ตัดเย็บโดยห้องเสื้อดานาลักบูติก มิสแกรนด์ประจักษ์ศิลปาคม มิสแกรนด์พิบูลรักษ์ สีเขียวเปรียบเสมือนต้นกล้าข้าว สีทองเปรียบเสมือนรวงข้าวสีทองที่สมบูรณ์เปล่งประกาย พร้อมเก็บเกี่ยวและส่งออกให้คนทั่วโลกได้รู้ว่า ข้าวและผลผลิตของประเทศไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก เหมือนกับนางงามผู้สวมใส่เอง ที่พร้อมจะส่งไปสู้บนเวทีแกรนด์ไทยแลนด์ ออกแบบและตัดเย็บโดยธนภัทรมณีรอด ห้องเสื้อมหาราณี มิสแกรนด์พิบูลรักษ์ มิสแกรนด์เพน ชุดราตรีของเธอ ได้แรงบันดาลใจจากสายฝนและท้องฟ้า สีน้ำเงินสะท้อนเปรียบเสมือนดุจดั่งท้องฟ้า สีเงินของเพชรที่รังสรรค์จัดวางลงบนผืนผ้าเป็นลวดลายที่เปรียบเสมือนสายฝนที่กำลังตกอยู่ทั่วท้องฟ้า ออกแบบและตัดเย็บโดย ห้องเสื้อเกรซเม่รามอินทรากม.8 มิสแกรนด์เพน มิสแกรนด์เมืองอุดรธานี แรงบันดาลใจจากลูกไฟพญานาค ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพวกเราชาวลุ่มน้ำโขง ออกแบบให้มีสีเหลืองทอง ความหมายแห่งความมั่งคั่งและโชคดี ออกแบบและตัดเย็บโดยเฮือนคุณเอ็มชุดไทย จังหวัดชัยภูมิ มิสแกรนด์เมืองอุดรธานี มิสแกรนด์วังสามหมอ นาคสีนิล เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวอีสานและชาวอุดรธานีเคารพนับถือ เป็นนาคที่มีพลังอานุภาพทางโชคลาภ มีพลังอำนาจ แห่งความลึกลับแห่งจิตวิญญาณ ออกแบบโดยคุณจักริน เซงกะแซ่ ตัดเย็บโดย อาลุยซุยเชียงใหม่ มิสแกรนด์วังสามหมอ มิสแกรนด์ประจักษ์ศิลปาคม มิสแกรนด์พิบูลรักษ์ มิสแกรนด์เพน มิสแกรนด์เมืองอุดรธานี มิสแกรนด์วังสามหมอ มิสแกรนด์ศรีธาตุ แรงบันดาลใจจากนาคตระกูลฉับพยาปุตตะพญานาค ตระกูลที่มีผิวกายหรือเกล็ดเป็นสีรุ้ง เป็นพญานาคที่มีความงดงามมาก มีเกล็ดที่หลากสี สวยเหมือนสีรุ้ง และมีอิทธิฤทธิ์มาก ใช้การปักด้วยลูกปัด เพชร และเลื่อมสีเขียว ชุบด้วยตัวชุบสีรุ้ง เพื่อให้ผู้สวมใส่ดูสวยงามสง่า เหมาะสมกับที่จะเป็นมิสแกรนด์อุดรธานี ออกแบบโดยณทีจันกระจ่าง ตัดเย็บโดย ไอสไตล์สตูดิโอ มิสแกรนด์ศรีธาตุ มิสแกรนด์สร้างคอม ฝนดาวตก เป็นสัญลักษณ์ และการเปลี่ยนฟ้าใหม่ สีทองประดับให้ดูสง่างามดุจดังฝนดาวตกควาดแดนและฝนดาวตก อีตาคนแบกหม้อน้ำ ซึ่งเกิดจากสะเก็ดดาวของดาวหางฮัลเล่ที่เกิดขึ้นในปี 2546 ซึ่งตรงกับปีเกิดของผู้สวมใส่ออกแบบและตัดเย็บโดยห้องเสื้อสายชน มิสแกรนด์สร้างคอม มิสแกรนด์หนองวัวซอ ศรัทธาบารมี จากความเชื่อและความศรัทธาองค์พญานาค โดยเฉพาะปู่ศรีสุโธนาคราช และแม่ย่าศรีปทุมมาเทวี ผู้ปกปักรักษาลำน้ำโขง และวังนาคินคำชะโนดที่ชาวอุดรให้ความศรัทธาและนับถือ จึงกำเนิดเป็นชุดศรัทธาบารมี ออกแบบโดยพี่แด้เอง ตัดเย็บโดยห้องเสื้อของพี่แด้เอง มิสแกรนด์หนองวัวซอ มิสแกรนด์หนองแสง Queen of Wine สายลมที่พลิ้วไหวสื่อสารออกมาผ่านลวดลาย งานปักที่สวยงาม ใช้ผ้าเครปสื่อถึงการเคลื่อนไหวของสายลม จึงเหมาะสมที่จะนำมาสวมใส่บนเวทีประกวดที่ทรงคุณค่า บนเวทีของ Miss Grand Udon Thani ออกแบบและตัดเย็บโดย สนธยานิ่มพระยา แบรนด์ลูเซียโนกูตู มิสแกรนด์หนองแสง มิสแกรนด์หนองหานเปลวไฟในพนา แรงบันดาลใจจากสีของดอกจานหรือดอกทองกวาว ซึ่งเป็นสีของดอกไม้ประจำจังหวัดอุดรธานี ตัวชุดวางลวดลายเป็นลายของเปลวไฟ เปรียบเสมือนหนึ่งเปลวไฟที่กำลังลุกโชน และคอยมอบแสงสว่าง ถึงแม้จะอยู่ในยามราตรี ออกแบบและตัดเย็บโดย ห้องเสื้อ วรายุทธคอสตูม มิสแกรนด์หนองหาน มิสแกรนด์ศรีธาตุ มิสแกรนด์สร้างคอม มิสแกรนด์หนองวัวซอ มิสแกรนด์หนองแสง มิสแกรนด์หนองหาน